One day with me เวอร์ชัน first jobber กันว่าเราทำอะไรบ้างในหนึ่งวัน
มานั่งตัดงานต่อนะคะ วันนี้
นั่นก็คือการแข่ง F1 Welcome back ทุกคนเข้าสู่ช่องของอุ้มนะคะ วันนี้เราจะมาแนวแบบพูดคุยสบายๆนิดนึง เพราะว่าเป็นช่วงตอนกลางคืนแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นลุคใหม่ๆนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าแบบลุคพร้อมจะนอนแล้ว เพราะตอนนี้กำลังจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ แต่ว่ามาเปิดคลิปไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำแบบว่า One day with me เวอร์ชัน first jobber กันว่าเราทำอะไรบ้างในหนึ่งวันที่แบบต้องไปทำงาน มีถ่ายงานต่างๆ รู้สึกว่าพรุ่งนี้มีอะไรที่ต้องทำค่อนข้างเยอะมาก ก็เลยอยากจะมาเก็บ footage ไว้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็อัปเดตชีวิตด้วยว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ทำอะไรอยู่บ้าง ก่อนอื่นเลยก็มาอัปเดตสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้แบบล่าสุดเลยละกันนั่นก็คือไปทำเล็บมาใหม่นะคะทุกคนนี่เป็นสีแบบเหลืองๆอ่อนไซรัปแบบนี้เลย คือบอกเลยว่าแบบมันน่ารักมากอะทุกคนแบบทำแล้วรู้สึกแบบชอบมาก คือตอนแรกเล็บยาวไฟดับ ขอเวลาแป๊บนึง แล้วกลับมาแบบไฟสว่างมาก ปึ้งเวอร์ เมื่อกี้คุยถึงไหนแล้วนะ ก็คือไปทำเล็บมาแล้วก็แบบชอบมาก เพราะตอนแรกแบบเล็บยาวมาก แล้วแบบพอต้องพิมพ์งานอะไรเงี้ย ก็รู้สึกไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็เลยไปทำใหม่ เรื่องราวต่อมานั้นก็คืออยากจะมาแชร์สิ่งที่กำลังอินอยู่ในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือการแข่ง F1 ทุกคน การแข่งรถแข่ง F1 อะ Formula วันอะ เพราะว่าไปดูหนังเรื่อง F1 มา แล้วก็ค้นพบว่ากีฬาชนิดนี้มันช่างสนุกเหลือเกิน มันดูเป็นกีฬาที่แบบว่าไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ เออ เหมือนแบบทุกอย่างจะพลิกโผได้ทุกสนามที่นักกีฬาลงไปแข่งอะ แต่ว่าตอนที่ไปดูหนังอะ หนังมันแบบสองชั่วโมงครึ่งใช่ป่ะทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก รู้สึกว่าคือไม่ได้มีความรู้สึกแบบเบื่อในการดูเลยอะ แบบรู้สึกสนุกแล้วก็ลุ้นตามแบบไม่เคยดูหนังอะไรแล้วลุ้นขนาดนี้มาก่อน แล้วพอกลับมาจากดูหนังเรื่องนั้น ก็คือแบบตามทุกอย่าง เริ่มดู Netflix ไปหาแบบ Drive to Survive ดูทำความเข้าใจกติกา ดูคลิปดูทุกอย่างที่เกี่ยวกับ F1 จนตอนนี้แบบเข้าใจทุกอย่างแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เพราะว่าดูอยู่อย่างนั้นก็แบบเออมาแชร์เรื่องที่อินอยู่ตอนนี้นะคะ เผื่อใครเป็นแฟน F1 เหมือนกันแล้วแบบว่าอยากมีอะไรแนะนำอยากให้ลองไปดูแบบหนังอะไรที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ โอเค คิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนี้น่าจะมีประมาณนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้า แล้วก็มาดูกันว่าชีวิตหนึ่งวันของอุ้มในวัย first jobber ทำอะไรบ้างและมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
Good morning, my love. Welcome to a guided meditation by Lavendaire.
เป็นเช้าที่ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ รู้สึกว่ามีอะไรให้ต้องทำแล้วก็มีอะไรให้ต้องเตรียมค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้ก็โอเค เสร็จแล้วจะไปทำงานกันค่ะ มื้อเช้าวันนี้นะคะ แซนด์วิช หรอ แต่ก็กินละ เติมพลัง boost boost ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ พา หมูมากินข้าว
อันนี้คือ vlog ไหน
ฮะ
vlog ไหน
Vlog first jobber ไง
อ๋อ
คนการเลือกคอนแทคเลนส์เนี่ยก็ควรเลือกเลนส์ที่ดีที่สุดให้กับดวงตาของเรานะคะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะทุกคนแล้วก็หลังจากวันนี้ก็คือไปเดินซื้อของมาทางวัตสันแล้วก็ EVEANDBOY เลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้างเนาะแล้วก็กลับมานั่งตัดงานต่อนะคะเพราะว่ามีคลิปที่จะต้องส่ง ให้
มางานอีเวนต์ครั้งแรกในชีวิต
ลูกค้าดูเนาะใครยังไม่ได้เข้าไปติดตาม TikTok ของอุ้มนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้เลยชื่อนี้นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็คิดว่าใน TikTok อาจจะอัปเดตบ่อยกว่า หรือเปล่าเออแต่ว่านั่นแหละก็ใครยังไม่ได้ตามเข้าไปดูกันใน TikTok นะคะก็สามารถเข้าไปกดติดตาม TikTok อุ้มไว้ได้เลยหมด energy มากแบบว่ารู้สึกวันนี้เหนื่อยมากไม่รู้เหนื่อยอะไรแต่ก็เหนื่อยคือมันไม่ทำงานอะมันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้ว
สาขาไหนเนี่ยก็ไปลองเลือกเลนส์กันที่หน้าร้านได้เลยนะคะทุกคน
โอเคเดี๋ยวจะมารีวิวนะคะว่าเมื่อเย็นซื้ออะไรมาบ้างที่วัตสันแล้วก็ EVEANDBOY เนาะทุกคนสภาพมันจะ low energy นิดนึงมันเป็นแบบช่วงเวลาหลังเลิกงานอะไรเงี้ยเออสภาพเราก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะอย่างแรกก็คืออันนี้มาร์กหน้าแต่ว่าไม่ใช่ของเรานะคะของเพื่อนน้องแล้วก็อันนี้เป็นมาร์กหน้าของน้องที่ซื้อมาใช้แล้วก็อันนี้คือมันมีโปรชิ้นที่สองหนึ่งบาทแล้วก็เราอะอยากได้ครีมที่มันให้ความชุ่มชื้นเยอะๆก็เลยคิดว่าจอห์นสันน่าจะเป็นคำตอบแล้วก็เห็นรีวิวตัวนี้เยอะเขาบอกว่าเออแบบมันกลิ่นหอมให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาดมกลิ่นตอนนี้เลยเหรอ บอกให้หมดก่อนว่าซื้ออะไรมาอีกบ้างแล้วก็ซื้อครีมอาบน้ำมาเป็นของดีนี่เพราะว่าไปดมกลิ่นมาแล้วกลิ่นหอมมากนะคะอยากใช้อะไรที่มันหอมๆก็เลยซื้อดีนี่มาจริงๆมีอีกขวดด้วยแต่ว่าน้องเอาเข้าไปอาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอลองดมกลิ่นนี้ก่อนละกัน ขอดมหน่อย อ๋อมันคือ ครีมกระเด็นมันคือกลิ่นสีม่วงที่เราเคยใช้อยู่แล้วที่แบบอ๋อเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ปะแต่กลิ่นมันคือเหมือนกลิ่นสีม่วงอันนั้นเลย กลิ่นสีม่วงที่แบบเราชอบมาก ใช่จริงด้วยโอ้ my god ส่วนอันนี้คือกลิ่นอะไรเราจะเคยได้กลิ่นหรือเปล่า อุ้ยอันนี้ก็หอม คือมันมีความแบบหอมหอมเด็กๆแบบน่ารักน่ารักแบบน่าทนุถนอมอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยหอมหอมทั้งคู่เลยคือเป็นกลิ่นที่ไม่ได้รู้สึกเสียใจที่ซื้อมาทั้งคู่เลยเป็นสิ่งที่อ่ะป้ายยาให้ทุกคนไปลองซื้อมาใช้กันละกันใครกำลังหาครีมอาบน้ำเอ้ยไม่ใช่ โอ้ย ครีมทาตัวโลชั่นทาตัวอะไรอย่างนี้เออลองไปแบบซื้อมาใช้กันได้นะคะ ใช่ไหม มันไม่มีพอ ขอบคุณพี่ฝ้ายที่ช่วยเหลือพวกเรานะคะ
กินหมดแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
หมดแก้วแล้วค่ะ
เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ แบบว่าวันนี้กิจกรรมหนักหน่วงมากตั้งแต่เช้าเมื่อเช้าตื่น ประมาณตีห้ากว่าๆขับรถไปส่งน้องไป เข้าค่าย แล้วเสร็จแล้วก็กลับมาถึงบ้าน เมื่อเช้ารถติดมากแบบติดเกือบแบบเป็นชั่วโมงอะทุกคน ก็มาถึงบ้านประมาณแบบเจ็ดโมง เฮ้ย อาจจะเออประมาณนั้นหกโมงนิดๆเกือบเจ็ดโมงทุกคนคือมันจะพูดไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่านอนน้อยมาก เมื่อวานกลับมาถึงบ้านแบบ เมื่อวานคือแบบมีไปไปดื่มไปดริงก์มากับพี่ที่ออฟฟิศนะคะ กลับมาถึงบ้านแบบประมาณเที่ยงคืน เออ แล้วก็นอนไปห้าชั่วโมง แล้วก็ตื่นมา แล้วก็ใช้ชีวิตตั้งแต่ตีห้าจนถึงตอนนี้คือแบบ บ่ายโมงครึ่ง แล้วแบบเมื่อเช้าพอกลับมาถึงบ้านเสร็จปุ๊บก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวเลย แล้วก็ออกไปถ่ายงาน ต่อนะคะ เหนื่อยมาก ชีวิตเริ่มพูดจาไม่รู้เรื่อง คิดว่าเดี๋ยวจะล้างหน้าอะไรให้เสร็จ แล้วก็จะไปนอนก่อนสักตื่นหนึ่งแล้วค่อยตื่นมาใช้ชีวิตต่อนะคะ ตอนนี้คือแบบไม่ไหวแล้ว แต่ว่าโอเคก็ คลิปนี้อาจจะจบที่ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ สภาพแบบ ในคลิปก็จะมีความแบบยมบ้างอะไรบ้างค่ะๆกันไปเนาะ ก็โอเคขอบคุณที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย